สวัสดีนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้จะมาขออนุญาตทำคลิปอ่านไพ่ random เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาในหัวข้อคุณกำลังเติบโตไปในทิศทางใด เดี๋ยวมาให้ไพ่เล่าเรื่องกันนะครับ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งของผมและของคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอให้การเปิดครั้งนี้เป็นไปอย่างถูกต้องแม่นยำเป็นแผนที่เป็นไกด์ไลน์ให้กับคนที่เข้ามาดูไม่มากก็น้อย และถ้าหากผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค คุณกำลังเติบโตไปในทิศทางใด ขอดูพลังงานของคุณก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะ และตอนนี้คุณเป็นยังไงกันบ้าง <coughs> ขอดูพลังงาน สามใบนะครับ สดใหม่ อุดมสมบูรณ์ แล้วก็ความสุข อืม พลังงานของคุณมันเป็นเหมือนพลังงานของความเบิกบานนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขนะครับ มันไม่ง่ายนะครับที่จะมีพลังงานแบบนี้เนาะ แต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไปเมื่อเรา เมื่อเรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน เมื่อเราเห็นสภาวะที่มันเกิดขึ้น บางคนนะครับ เหมือนเข้าสู่ตัวตนใหม่ก็ได้นะครับ เข้าสู่ตัวตนใหม่ เข้าสู่พลังงานใหม่ อืม มันดูว่าเป็น เอ่อ ความสดชื่น ความเบิกบานนะครับ มันดูมี มีสีสันนะครับ มากขึ้นนะครับ อืม พลังงานของความอุดมสมบูรณ์ พลังงานของความครบพร้อมนะครับ อ่า มันไม่ใช่การอยากที่มา มาเติมเต็ม ครบพร้อมจากความอยากไม่ใช่ แต่ปัจจุบันคุณมีทุกๆอย่างอยู่แล้วนะครับ มันไม่ได้ขาด มันอุดมสมบูรณ์ หรือบางคนกำลังเข้าสู่ความอุดมสมบูรณ์ เมื่อเข้าสู่ความอุดมสมบูรณ์น่ะ สิ่งต่างๆที่มันจำเป็น สิ่งต่างๆที่มันเอื้อกับคุณน่ะ มันก็จะเข้ามา นะครับ เข้ามาแบบไม่ต้องไขว่คว้า แต่เราเคยคิดว่ามัน มันก็ควรจะมีนะครับ แต่เมื่อถึงเวลามันก็จะเข้ามาอย่างง่ายดายนะครับ อืม แล้วเป็นพลังงานของความสุขอะ มัน มันไม่ใช่ความสุขจากความ จากความไขว่คว้า ความอยาก ความเติมไม่เต็มใดๆ มันเป็นความสุขณปัจจุบัน ความสุขที่พลังงานของคุณมัน มันเป็น เอ่อ มันเป็นสภาวะนะครับ เมื่อใจคุณเบานะ นะครับ ความสุขมันก็เกิดขึ้น เมื่อพลังงานของคุณไม่ถูกหน่วงด้วยสิ่งใดนะครับ คุณกำลังเข้าสู่เนี่ย พลังงานเหล่านี้นะครับ ตัวคุณ อืม ดีมากๆเลยนะครับ โอเค คุณกำลังเติบโตไปในทิศทางใด เดี๋ยวขอดูหัวข้อห้าใบเลยนะครับ คุณกำลังเติบโตไปในทิศทางใด อ่ะ หกใบเหรอ ออกมาหกใบเลยนะครับ คือไพ่กำลังจะบอกว่า สิ่งที่คุณกำลังเติบโตอ่ะ บางอย่างที่มัน ที่มันเคยเสียหายนะครับ ที่มันเคยพังทลาย บางอย่างที่มันเคยโรยรา มันถึงเวลาที่คุณ ที่คุณจะได้ศักยภาพเหล่านั้นน่ะ กลับมานะครับ กลับมาใช้ความสามารถของคุณ พรสวรรค์ของคุณ สิ่งที่คุณมีอ่ะ จากที่มันเหมือน มันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผ่านช่วงเวลาบางอย่างมา แต่ตอนเนี้ยมันถึงช่วงเวลาที่จะต้องใช้พลังงานเหล่านั้นนะครับ เอาออกมาโชว์ เอาออกมาแสดงถึงความเป็นคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ อืม มันจะไม่โรยรา มันจะไม่เฉา มันจะไม่แก่ตายไปกับ สิ่งที่มันเคยเป็นนะครับ มันจะไม่ดับ อืม คุณจะได้ใช้ความเป็นคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ การเติบโต การเติบโตเนี่ย ทิศทางเนี่ย ศักยภาพของคุณจะถูกปลุกขึ้นมา เออ จะเข้มข้น จะทรงพลังนะครับ อืม แล้วการเติบโต ผมมองในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะ นะครับ คุณอาจจะผ่านความสัมพันธ์ที่มัน toxic ก็ได้ ความสัมพันธ์ที่มัน เอ่อ เป็นอีโก้ ทั้งของเราของเขาก็ได้ อ่า ความสัมพันธ์ที่มันลาจากก็ได้ หันหลังให้ เออ จากทั้งเขาอยู่ จากเป็นจากตายได้หมด คุณเติบโตจากความเจ็บปวดในความสัมพันธ์เหล่านี้นะครับ คุณหลังจากเนี้ย คุณมองว่าคุณให้ความสำคัญมากของหัวใจอ่ะ กับความรู้สึกนะครับ กับความสัมพันธ์มากกว่าเงินทองมากกว่ากายภาพ อืม คุณเริ่มเติบโตไปในทิศทางของภายในของคุณ คุณให้ความสำคัญสิ่งนี้นะครับ มากกว่าเหมือนคุณเติบโตขึ้น อืม คุณให้ค่ากับสิ่งที่มันควรจะให้ค่า คุณมองข้าม สิ่งที่ทำให้คุณเสียเวลา เออ นะครับ คุณมองว่าช่วงเวลาของความสุข ช่วงเวลาของความสัมพันธ์น่ะ มันมีค่าหลังจากนี้นะครับ มันมากกว่าตัวเงิน มันมากกว่าวัตถุทางกายภาพ อืม มองว่าแบบนั้นนะครับ และอีกนัยหนึ่งเนี่ย คือพอเราคุณคิดแบบนี้นะ นะครับ คุณรู้แบบนี้ มันเหมือนความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ย ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง มีไฟขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อืม มันไม่เฉาตาย มันไม่ถูกเมินนะครับ เหมือนมันก่อเกิดใหม่นะครับ ในความสัมพันธ์ เออ มันถูกปลดล็อกบางอย่างนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ อืม ขอดู ขอดูทาโร่หน่อยละกัน ขอดูทาโร่ห้าใบนะครับ คุณกำลังเติบโตไปในทิศทางใด Eight of Pentacles คุณกำลังเติบโตไปในทิศทางใด โอเค พอเวลาเหมือน เหมือนเมื่อกี้ไพ่ที่ออกมาเนอะ เหมือนคุณ พอเวลาเหมือนคุณไม่ ไม่ไขว่คว้านะครับ คุณให้ คุณให้ คุณซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองอะนะครับ คุณ ไม่ดิ้นรน นะครับ คุณไม่ออกไล่ล่า คุณไม่ได้รู้สึกว่าคุณขาด นะครับ แต่คุณทำนะ นะครับ คุณทำกายภาพของคุณ คุณก็ต้องทำงานอยู่ดี คุณก็ต้องใช้ชีวิต มันเป็นปัจจัยที่ ที่คุณเอามาหล่อเลี้ยงกายภาพถูกไหมครับ พอเวลา แต่คุณน่ะ ไม่ได้ให้เงินหรือกายภาพมาอยู่เหนือ นะครับ ความรู้สึก อ่า สิ่งที่คุณ ซื่อสัตย์กับหัวใจของตัวเองอะ มันเหมือนคุณผ่านบท มันเหมือนคุณผ่านบทบางอย่างนะครับ คุณอยู่เหนือสภาวะ นะครับ บางอย่าง มัน มันกลับ เขาเรียกว่ามันกลับ ส่งเสริมคุณน่ะ พลังงาน พลังงานทางกายภาพคุณน่ะ ส่งเสริมโดยคุณที่ไม่ต้องไปอยาก ไม่ต้องไปเหนื่อย ไม่ต้องไปไล่ล่า นะครับ แต่คุณก็ทำในจุดของคุณนั่นแหละ ยังทำอยู่ นะครับ การเงินมันกลับมีการ เขาเรียกว่าขับเคลื่อน เคลื่อนไหวอย่างมั่นคง นะครับ รวดเร็ว มั่นคง รวดเร็ว มีการปลดปล่อยบางอย่าง สภาวะของ ทางกายภาพบางอย่าง ไปสู่ ตัวตนใหม่โลกใบใหม่ที่มันมั่นคงที่มันอยู่เหนือ กว่า ความเป็นปัจจุบันน่ะ สมมุติว่า คุณเป็น พนักงาน ก็เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าหัวหน้าก็เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการใดๆแบบนั้นเป็นการเลื่อนแบบนั้น นะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณไม่มั่นคงเรื่องการเงินคุณก็จะมั่นคงทางการเงินเป็นตัวตนใหม่ที่ อีกระดับหนึ่งนะครับ อืมเป็นโลกใบใหม่ของคุณ เนี่ยการเติบโตไปในทิศทาง ทางทรัพย์ทางกายภาพของคุณด้วยนะครับ มันไม่มันเหมือนกับพอเราไม่ออกไล่ล่าไม่ไขว่คว้าไม่ได้อยากสภาวะของความไม่ขาดมันจึงเกิดขึ้น นะครับเพราะคุณเป็น เออ เพราะคุณเป็นอยู่แล้ว ความเป็นมันจึงมันจึง มันจึงส่งให้คุณเป็น มันเหมือนคุณปลดปล่อย พลังงานนี้ ด้วยตัวคุณเองนั่นแหละ อืม นะครับมันเลยเกิดขึ้นกับคุณ นะครับ เมื่อคุณซื่อสัตย์กับหัวใจซื่อสัตย์กับความรู้สึก มันเลยไม่ ไม่มีภาวะของการ หลอกลวงม่านพรางตาใดๆ สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณรู้สึกมันเลยเป็นความจริงทั้งหมด นะครับ ขอดูสิบใบหน่อยนะครับ Celtic Cross ขอดูสิบใบ Celtic Cross ของคลิปนี้ไพ่มีอะไรอยากจะบอก ครูครูบาอาจารย์มีอะไรจะบอกผ่านไพ่ถึงคนที่เข้ามาดูมาฟังนะครับ เมื่อกี้ก็ Judgment ไหมอ่ะ อืมไอใบเมื่อกี้ก็ Judgment เนาะ ผมมองว่ามันเป็นช่วงเวลาของการ การปลดปล่อย บางอย่างช่วงเวลาของการหลุดพ้นช่วงเวลาของการ ได้รับ โอกาสอะไรอีกครั้งหนึ่ง มันเหมือนกับคุณน่ะ ทั้งให้ทั้งช่วยเหลือนะครับ ที่ผ่านมานะ ไม่ว่าจะเป็นไทม์ไลน์ไหนก็ตาม คุณเป็นผู้ให้ คุณเป็นผู้รับ คุณเป็นผู้ช่วยเหลือ ให้การช่วยเหลือมานะครับ มันเหมือนเป็นช่วงเวลาของการรับมอบ รับผลของสิ่งนั้นนะครับ คุณให้อะไร พลังงานเหล่านั้นมันกำลัง กำลังกลับมาสู่คุณ มองว่าแบบนี้นะ นะครับ แล้วตัวตนของคุณณปัจจุบันน่ะ ถ้าคุณเป็นคนฝึกจิตนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าคุณยังติดอะไรเกี่ยวกับ เอ่อ เขาเรียกว่า การเชื่อมต่อจักระบนบน ห้า หก เจ็ด หรือใดก็ตาม ภาวะปวดหัวหรือใดก็ตาม มองว่าเซนส์ของคุณน่ะ มันกำลังเปิดนะครับ มันกำลังเปิด เพื่อให้คุณทำภารกิจ เพื่อให้คุณเชื่อมต่อนะครับ อืม แล้วก็ เนี่ย มันมีการปลดปล่อยเห็นไหมครับ พอเราคุณไปให้ไว้นะครับ พลังงานเนี่ย มันกำลังกลับคืน ได้รับกลับคืนสู่คุณ มันเป็นช่วงเวลา ช่วงเวลาของการได้รับ มันเหมือนกับเพื่อให้คุณน่ะ เป็นเวอร์ชั่นคุณอีกครั้งหนึ่ง มาเป็น มาเป็นตัวของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีการเคลียร์สภาวะบางอย่างนะครับ ในเรื่องของพลังงานด้วย ในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ อืม มันมีพลังงานของ ของเขาเรียกว่าคู่พลังงานของ เอ่อ ความเหมาะสมนะครับ ของคุณ คุณอาจ ถ้าเป็นบางคนนะ อาจจะ อาจจะรู้สึกว่ามีหรือต้องการในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของสิ่งที่มันคู่ควรก็ได้ มันจะมีการเดิน เดินกลับไปนะครับ เดินกลับไปหาสิ่งที่มันคู่ควรกับคุณ อืม หรืออีกในหนึ่งอ่ะ คุณได้รับสิ่งเหล่านี้ในช่วงเวลานี้อ่ะ เพื่อให้คุณน่ะ ออกตามหาสิ่งที่มันยังขาดหายอยู่ของคุณก็ได้เช่นกันนะครับ อ่า มัน ผมดูว่ามัน เขาเรียกว่า สิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ยนะครับ มันไม่ได้น้อยๆนะ มันไม่ได้อย่างเดียว มันหลายอย่างนะครับ อืม ก็ ให้ดูให้ดี บางอย่างอ่ะ มันเป็นอัตตาของเราหรือเปล่า บางอย่างอ่ะ มันเป็น มันเป็น เขาเรียกอะไร มันมีการ มันมีความคิด มันมีอะไรที่มันล่อลวงเข้ามา หรือมันเป็นความต้องการของเราจริงๆ มันเป็นสิ่งที่ถูกส่งมอบมาจริงๆ หรือใดๆก็ตาม นะครับ อืม แต่มองว่าถ้าคุณได้รับอ่ะ ผมมองว่ามันไม่ใช่แค่อย่างเดียว นะครับ อืม อ่ะ ขอจุติหน่อยละกัน สามใบสุดท้ายเนาะ เผื่อไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมกับคุณ ขอดูสามใบสุดท้ายหน่อยนะครับ ใน คลิปนี้ มีอะไรอยากจะบอกคุณไหม คนสำคัญ กล้าหาญ ช่วงชิง อืม ไพ่กำลังบอกว่า ให้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ เราเนี่ยให้ความสำคัญ กับคนที่สำคัญกับเราจริงๆ นะครับ มันไม่มีอะไรที่ ที่ต้องกลัวในสิ่งที่เราจะแสดงความรู้สึกออกไปนะครับ อืม ก่อนที่มันจะสายไป ก่อนที่จะถูกช่วงชิงไปนะครับ มันอาจจะดูพูดตรงหรือน่ากลัว บางคนจากเป็นจากตายได้หมดนะครับ ดังนั้นเนี่ย คนที่อยู่กับเรา คนที่มีความสำคัญกับเรา นะครับ ให้ความสำคัญกับเขานะครับ สิ่งที่เราก้าวข้าม นะครับ เรากล้าที่จะแสดงความรู้สึกเนี่ย มันเป็นการก้าวข้าม ความกลัว ความคิด นะครับ ทั้งนั้น มันเป็นการเอาชนะนะครับ ด้วยพลังใจล้วนๆ ด้วยความรู้สึก ด้วยการซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง นะครับ อืม ประมาณนี้เนาะนะครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้หากผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอพลังงานดีๆ แล้วก็วันดีๆอยู่กับทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ